Captain Deshant here. We secured the underground route to the coordinates.
นี่กัปตันดิ เชสได้คุมพื้นที่นี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists.
ไม่คิดว่ามันจะ มาเร็วขนาดนี้ หลังจากที่ความล้มเหลวของเจ้าบริษัทอัมเบร่านั้น
A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries,
ที่ได้ขายอาวุธ ชีวภาพก็ได้จบลงแล้ว ยุคใหม่ ของการขายอาวุธชีวภาพ
shifting the balance of power throughout the region.
ก็ยังคงดำเนินต่อไปแบบข้ามประเทศและก็ข้ามทวีป
People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City
ผู้คนที่มีคุณภาพชีวิตไม่ดีเท่าไหร่
was inevitable. As panic spread,
พวกเขาได้รับความกลัว
governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit BSAA.
จากสิ่งที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับเมืองแรคคูนซิตี้ ก็คือว่ามีไวรัสระบาด รัฐบาลโลกก็เปลี่ยนกลายเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัย
Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots,
และ ก็ไส้ก่อตั้ง หน่วย BSAA ขึ้นมา ภารกิจของเรานี่คือเราส่งเข้า
restoring safety and stability to various regions around the globe.
มาคือให้เราแทรกซึม หา ข้อมูลของอาวุธชีวภาพที่อยู่ในนี้ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนให้ปลอดภัย
Welcome to Africa. My name is Sheva Alomar.
ยินดีต้อนรับสู่แอฟริกาค่ะ
Chris Redfield.
Your reputation precedes you, Mr. Redfield.
ฉันชื่อเชฟว่า อารามา
It's an honor.
คริสสนาม แดง
Just Chris, thanks.
ตามที่ได้ ข้อมูลมาก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
So you'll be accompanying me to the destination?
Yes.
เรียกคริสก็พอมั้ง
Tensions are running high ever since the change in government.
คุณจะพาผมไปที่สถานที่จะได้
I'll bet.
ไหม
Intel says it's a haven for terrorists now.
And are not going to be happy to see an American,
ตอนนี้มีการเปลี่ยนรัฐบาลหน่อยหนึ่ง
BSAA or not.
แย่แล้วตอนนี้ฉันนึกว่าจะมีผู้ก่อการร้ายสิ
That's why I'm your partner. Help put them at ease.
นี่ไม่เหมือนอเมริกาเลยนะ
Well, I'm sure you'll do just fine.
BSA หรือไม่ แต่ฉันจะเป็น partner ของคุณเอง ไม่ต้องห่วงนะ คู่หู
You okay?
จิลวาเลนไทน์ตายไปแล้วนะครับ
Yeah, sorry. It's nothing.
คุณเป็นอะไรหรือ เปล่า
Let's go.
โทษทีนะ ไม่มีอะไร ไปกันเถอะ
Casualties continue to mount over the long years I've struggled.
More and more I find myself wondering
ฉัน ใช้ชีวิตมาในเ
if it's all worth fighting for.
รื่องราวแบบนี้มากมาย
Maybe one day I'll find out.
ฉันก็ยังหวัง ว่า ฉันจะต่อสู้เพื่ออะไรกัน
Huyo mgenzi anafanya nini hapa?
แม้ว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องหาคำตอบให้ได้
You don't have to get touchy. Let's go.
ไม่จำเป็นต้องจับขนาดนี้ก็ได้ เอานี่ไป
There is one thing I do know.
ไปเถอะ
I have a job to do, and I'm gonna see it through.
แต่มีสิ่งเดียวที่ฉันรู้ ฉันมีงานต้องทำ แต่ฉันต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ เราเข้ามาใน หมู่บ้านหนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งก็ ต้องไปตรวจสอบเราผู้คนในนี้นะครับ ที่เกิดไวรัส ในเมืองนี้นั่นเองนะฮะ นี่อยู่ในเกม Resident Evil ภาคที่ 5 นะครับ
Chris, Sheva, can you read me?
นี่เคิร์กนะ
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
คริสเทว่าได้ยินไหม ฉันได้ยินชัดแจ๋วเลยเคิร์ก เราได้ยินอยู่
There's a black market weapons deal going down in Kijuju.
ตลาดมืดแห่งนี้เนี่ยมันเรียกว่าคริจุกิ
That's where Irving will be.
เป็นที่ที่เขาอยู่กันใช้ชีวิตอยู่ กัน
Alpha Team has already infiltrated the area,
อัลฟาทีมกำลังเข้าไปแทรกซึมอยู่ที่นี่
and you will be going in as backup.
แล้วก็กำลังจะ เป็นกองสนับสนุนให้นาย
Rendezvous with your contact at the butcher's shop.
ยังไงก็เราไปเจอกันที่เบอร์เกอร์ช็อปก่อนแล้วกันนะ
Watch your backs.
ระวังตัวด้วย
Roger that.
รับทราบ
Copy. Over and out.
อยู่ที่นี่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่นะครับ ดูจากเหตุการณ์ด้านหน้านะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูสิฮะ เฮ้ย มาอะไรกันเนี่ย ดูทุกคนเป็นมิตรกับเราหมดเลยนะครับเนี่ย หน้าตาดูเป็นมิตรมากนะ นี่ครับ เราต้องเข้าไปที่เบอร์เกอร์นะ ไอ้ร้านเนื้อนะ โอเค เราต้องเข้าไปด้านในก่อนนะครับ ตรงนี้เรา ต้องไปทางนี้นะครับ ไปทางข้างหลัง ว่า เพื่อเราจะอยู่ตรงนี้ ไปหยิบปืนก่อนนะ มาละ เจอกับเคิร์กละ
Good, you're both here.
แม่ เจอทั้งสองมาแล้ว มาเร็ว
You too. This way.
พวกเธอทางนี้
But maybe because of the new government, the people around here are a little on edge.
เป็นเพราะรัฐบาลใหม่ เนี่ยทำให้ ผู้คนเนี่ย เห็นถึง จุดจบแล้วเนี่ย
You should do what you came here to do and go home.
พวกเขาเนี่ยก็เลยกลับไป ที่บ้านกัน
Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans.
ก็พอๆกับอเมริกาแล้วนะ
I have your weapons for you here.
แต่มีอาวุธอยู่ที่นี่
Check them.
ลองตรวจสอบมันดู
Grab your weapons.
หยิบอาวุธซะ
The operation's already started.
แล้วก็จะเริ่มกันละ โอเค อันนี้คือแบบว่า มีปืนนะ แล้วผมจะเอาปืนไว้ฝั่งนี้นะครับ โอเค ปืนพร้อมนะ
Destination coordinates?
แล้วที่ติดต่อกัน
Town square's up ahead.
ล่ะ อยู่ด้านหน้านะ
Go through there. Alpha team's waiting at the deal location.
ตอนนี้พวกอัลฟากำลังรอนายอยู่
Good.
เราส่ง location ให้ นายแล้ว
What do you know about Ouroboros?
แล้วพวกเธอรู้เกี่ยวกับโอโรโบรอสหรือเปล่า
Mostly just rumors.
เป็นแค่ข่าวลือ นะ
Something about visions of a doomsday project.
มันเป็นสิ่งที่เป็นโปรเจกต์ที่ล้มเหลว นี่
Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor.
มันเป็นโปรเจ กต์หายนะที่ ไม่ใช่แค่ข่าวลือ อีกต่อไปคุณล้อเล่นไปหรือ
You're kidding, right?
เปล่า
You must find a man named Irving.
นายต้องหาคนที่ ชื่อว่าแอฟรี
He is our only lead.
เขาเป็นผู้นำที่นี่
And be careful out there.
แล้วก็ระวังด้วยนะ โอเค ต้องระวังตัวนะฮะ โอเค เราก็ใช้ สี่เหลี่ยมในการนี้ได้นะครับ จะเป็นการควบคุมนะฮะ มีการเล็งการยิงอะไรนะครับ ซึ่งก็ใช้คล้ายกับในเวอร์ชันเดิมอยู่ ไป โอเค นี้เรา ลงไป
Remember, we're a team.
จำไว้นะเราเป็นคู่หูกัน
Whatever happens, we stick together.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะ ต้องไปร่วมกัน
Don't worry. I may not be as big as you, but I can still hold my own.
ไม่ต้อง ห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจัดการดูแลตัวเองได้นะ เฮ้ย ใครวะเนี่ย ตามมาแอบดูฮะ มีคนมาแอบเหรอ โอเค ตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บเยอะแยะไปหมดนะ พวกคนแถวนี้มันกิน ชอบกินเนื้ออะไรกันไม่รู้นะ โอเค ให้ partner เก็บอันหนึ่งมาครับ
You grab it!
เราก็ไปครับ
Did you hear that?
ได้ยินไหม
It came from that building.
มาจากห้องนั้น เดี๋ยวเราวิ่งครับ เปิดประตูฮะ หยุดนะ เฮ้ย
Are you okay?
เป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยของขึ้นแล้ววะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอเคเอ้ย นี่แน่ยิง ตายไหม เออดีมาก
What the hell just happened?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
They didn't move like any zombies I've ever seen.
มันก็ไม่เหมือนกับซอมบี้ที่เราเคยเห็นมาก่อนนะ ตรงนี้เราเข้าไปทางนี้ได้เลย โอเค ไม่มีกระสุนนะ ผมจะใช้วิธีนี้ ในการรีโหลดที่ไวกว่านะครับ โอเค ต้องเจอกับ
We should keep moving.
เราต้องรีบไป นะ
They'll find us soon.
พวกมันจะมาหาเราเดี๋ยวนี้แล้ว ตรงนี้ไม่ใช่ครับ ต้องไปทางนี้ มาแล้วครับผม โอ้ โห
We need to get out of here.
เราไปจากที่ นี่
We need to get to that house. We'll have a better chance of fighting them from there.
เราไปที่ห้องนั่น เราสู้พวกมันไม่ได้ ไปเร็วเข้า
Come in, Kirk.
เคิร์กตอบด้วย
The locals were hostile and we had to use force.
ตอนนี้พวกมันเนี่ยกลายเป็นศัตรูแล้วนะ
We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
มีแผนสำหรับตอนนี้ไหมเคิร์ก
Roger on the locals, but your orders still stand.
รับ ทราบ
What does that mean? Was HQ expecting this?
เหมือนทางศูนย์ใหญ่จะไม่ได้เตรียมแผนนี้มานะครับ ว่าจะต้องเจอกับอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเรา โอเคเก็บของเก็บของเก็บกระสุน ลงมาด้านล่างครับ ก็เดี๋ยวเราตรงไปตรงนี้ต่อ ตรงนี้มันจะต้องขึ้นไปด้านบนนี้ คริสเข้ามาอย่างมีปริศนานะว่าเกิดอะไรขึ้น
Come on!
Okay.
Take it!
Okay.
โอเค ได้เวลาแล้วครับ ตรงนี้มียานะ
Take it!
Roger.
เก็บยาเรียบร้อย
Kumbuka ya kwamba wanaozuia njia ya paradiso mwisho wao ni Jehanamu.
You don't know what you're talking about!
จะไม่รู้ว่าแกพูดอะไร
To hell!
แกไปลงนรกซะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเขานี่
Kifo kwa wote wanaotuzuia.
เฮ้ย โอ้
Hapo ndani wawe wote, wacha wawe toleo ya damu ya njia zetu.
โอ้โห เห็นแล้วครับผม
Wawe!
โอเค กันครับ เดี๋ยวเราต้องยื้อไว้ครับตอนนี้ เราต้องดันครับ ดันประตูไว้ก่อนนะ ยื้อไว้นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง กระสุน
Come on!
Okay.
แล้วก็ทางนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ทางนี้เก็บไว้ปะ
You grab it.
Okay.
เก็บไป ไม่ว่าเก็บไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง พวกมันจะเข้ามาแล้วนะ นี่นะ โอเค โอ้โหพังแล้ว พังมาได้เฉยเลยนะ สวย
Roger.
โอเค รีโหลด ก่อน โอเคแล้วเราออกมานะ อันนั้นก็ปีนเข้ามานะครับเราก็ไปฝั่งนี้
Kirk,
โอเค
come in.
ตอบด้วย
The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped.
พวกมันบ้ากันหมดแล้ว
We need backup, and we need it right now.
เรากำลัง ติดอยู่ในนี้เราต้องการช่วยกำลังเสริมด่วน
Sit tight. I'm on my way.
รับทราบนะ กำลังไปหา
Did you hear that, Sheva?
ได้ยินไหม เชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวฮอกำลังจะมาช่วยแล้ว
Help's on the way.
Just hope he gets here quick.
หวังว่าจะมาเร็วกว่านี้นะ โอ้ โอ้โหมาแล้วผมเรียกระเบิดไปก่อน เราเข้าไปต่อยครับ อัปเปอร์คัตไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งฮะ วิ่งหนีก่อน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  หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน มาสิ จุดไฟ จังหวะนี้แล้วครับเราก็ไปอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตหนึ่งทีโดดทีบหนึ่งทีเอาเฮ้ย ติดไฟติดไฟเฉยเลยเร็วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เคลียร์ เราต้องจัดการมันครับ
Come on!
ทางนี้ทางนี้ทางนี้สเปรย์ เราเพียงระเบิดครับถอยไปเช็คว่า นี่เราก็ใช้ระเบิดไฟครับ เผามันนะ อัปเปอร์คัตหนึ่งที เหมือนจะวิ่งหนีครับ หนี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 เร็วหนีเร็วหนีเร็ว พังครับพังประตูไปเลยฮะ มีปืนด้วยนะครับ โอเค คือนี่นะ หนีเร็ว เรียกว่าหนีเร็วหนีเร็ว
There's just no end to them.
มันไม่จบหรอก นะ
We've got to hold out till Kirk gets here.
โอเคฝั่งนี้ นี่แน่ โอเคสวยงาม มันจะเริ่มเหวี่ยงแล้วนะ
Come on! Come on! You grab it.
AI ครับเราต้องคุม AI ไว้หน่อยนะ มาแล้ว หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วทางนี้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  เหวี่ยงมันเหวี่ยงเหรอ เหวี่ยงครับผมเหวี่ยงนะ อัปเปอร์คัตไปหนึ่งที ใจเย็นใจเย็นหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ไอ้บ้านหนีเร็ว ถีบครับ โอเคเราเห็นนะ โอ้โหมากันเพียบเลย เคลียร์ครับเคลียร์กระสุน reload ตายว่ะตายว่ะ อ่ะให้กระสุนไป โอเคเคลียร์ ให้ทองฮะตอนนี้
Chris, Sheva, how you holding up?
คริสโทษทีนะ มาแล้ว
I'll be there shortly. Just hang in there.
ใกล้จะถึงแล้ว โอเคได้รอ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 ได้สบาย ต่อยหนึ่งที โอ้ยล้ม ต่อยอีกหนึ่งที ค่อยๆ reload ครับ โอเคเราใช้สูตรนี้ในการ reload เร็วนะครับ ตอนนี้เราฟาร์มเงินไปก่อนฟาร์มเงิน มีเงินก็ยิงเก็บไว้ครับตอนนี้ ต่อยฮะบ้านพัง
Sorry to keep you waiting. I'm gonna take out the door.
โทษ ทีที่รอนะ
Find some cover.
หาที่หลบเร็ว หมอบลง